สวัสดีครับวันนี้ผมนายศรัณยุ พรหมจันทร์นะครับ จะมาแนะนำหลักสูตรธุรกิจบัณฑิตนะครับ สาขาวิชาธุรกิจอาหารนะครับ เป็นหลักสูตร 4 ปี เรียน 3 ปี ฝึกงาน 1 ปีนะครับ หลักสูตรวิชาธุรกิจอาหารนะครับ เป็นหลักสูตรใหม่ที่พัฒนาขึ้นเพื่อรองรับการทำธุรกิจนะครับ ของประเทศไทยที่มีการพัฒนาและเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ และเป็นธุรกิจที่มีบทบาทมากในเศรษฐกิจระดับประเทศและระดับสากลครับ สำหรับธุรกิจอาหารในประเทศไทยนะครับ ถือว่ามีศักยภาพเป็นอย่างสูงนะครับทำให้ผู้ที่สนใจที่จะลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ เป็นจำนวนมาก ทั้งผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในท้องถิ่นที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงนะครับ อย่างเช่นภาคใต้ของเราครับ คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ จุดเด่นของสาขานะครับหนึ่งนะครับ เป็นหลักสูตรที่ผสมผสานนะครับ ระหว่างศาสตร์ทางด้าน อาหารและศาสตร์ด้านการบริหารการจัดการนะครับ2เน้นการบูรณาการนะครับ เรียนการสอนนะที่มาจาก อาจารย์ที่เชี่ยวชาญนะครับ และเสริมด้วยประสบการณ์จากผู้บริหารจากองค์กรชั้นนำนะ3นะครับเน้นการเรียนรู้การนำเอาอุปกรณ์นะครับต่างๆนะครับ และทฤษฎีนะครับ หลักการมาประยุกต์ใช้นะครับ ในการปฏิบัติที่จะสอดคล้องกับการทำงานในสาขาที่เกี่ยวข้องนะครับ4นะครับ เน้นการฝึกปฏิบัติงานในสถานการณ์นะครับ ประกอบการชั้นนำนะครับของประเทศไทยนะครับ ทั้งโรงงานอุตสาหกรรมและธุรกิจบริการอาหารนะครับ5ครับเป็นหลักสูตรที่ได้รับความร่วมมือกับธุรกิจหลากหลายนะครับ ในการรับนักศึกษาเข้าฝึกปฏิบัติงานนะครับ และทำงาน ส่วนผู้ที่สำเร็จการศึกษานะครับ ในรายวิชานี้นะครับ ที่ สามารถประกอบอาชีพได้นะครับ มีดังนี้ครับ 1. ผู้ประกอบ กิจการด้านอาหารนะครับ เจ้าของกิจการนะครับ ผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ เกี่ยวกับอาหารนะครับ2นะครับ ผู้ประกอบอาหารในโรงแรมนะครับภัตตาคารร้านอาหารนะครับ3เจ้าหน้าที่ของภาครัฐนะครับ รัฐวิสาหกิจด้วยด้านอาหารนะครับ และโภชนาการ 4. นักพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ นักออกแบบอาหารในหน่วยงานต่างๆนะครับ 5. พนักงานของกิจการที่เกี่ยวข้องนะครับ กับธุรกิจอาหารในโรงแรมโรงงานนะครับภัตตาคารร้านอาหารนะครับ เป็นต้นนะครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับก็ นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่พี่ได้อธิบายให้น้องๆหนูๆได้ฟังนะ ถ้าน้องๆหนูๆคนไหนสนใจนะครับ แนะนำนะครับ สาขานี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณครับ